อะ กลับมาอีกแล้วในตอนบ่ายนะจ๊ะ มาช่วยกันเร็ว เราจะเฉลยแบบรวดเร็ว รวดเร็ว เมื่อเช้านะคะ อ่ะ หน้านี้ หน้านี้ ช่วยกันเฉลยนะ อย่างรวดเร็วนะคะ บรรยากาศก็คือน่านอนเหลือเกินนะ นักเรียนเนาะ ว่าไหม เออ อ่ะ หน้านี้จ้ะ ข้อหนึ่งตอบอะไรพิมพ์มาเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง นักเรียนตอบได้อยู่แล้วนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ข้อหนึ่งตอบอะไร เอา verb ในนั้นมาใส่ให้ถูกต้อง Will Sam finish ใช่ไหมพกาพัฒน์นะคะ ข้อหนึ่ง Will Sam finish เก่งมากนะคะ When will Sam ตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ finish คืออะไรคะ เขาจะทำงานเสร็จกี่โมงอะคืนนี้อะนะคะ ให้ดูข้อหนึ่งก่อน Jenny is going to finish her essay before she meets her friends. ข้อหนึ่ง before กับ after แน่นอนเป็นคำเชื่อมที่เชื่อมระหว่างสองประโยคนะคะ ประโยคที่หนึ่งคือจะทำ essay เสร็จ is going to be going to นะคะ แสดงว่าเขามั่นใจใช่ไหม มั่นใจชัวร์ว่าจะต้องทำเสร็จก่อนที่เขาจะไปออกไปพบเพื่อนนะคะ future คู่ present เนาะ future คู่ present นะคะ ประโยคที่สอง When will Sam finish work his work แล้วก็คืองานของเขานะคะ คืนนี้จะเสร็จกี่โมงใช่ไหมเออนะคะ แค่นั้นจะเสร็จนะคะ ข้อ 3 He will pay us back when he จุดๆ a job เขาจะจ่ายคืนให้ถ้าเขาได้งานตอบเก่งมากศศิวิมลนะคะภกาพัฒน์บอกว่า gets ค่ะ เก่งมาก รู้ได้ไง when อีกแล้ว ข้างหลัง when เป็น sim เห็นไหมถ้าเป็น past มันจะเป็น verb 2 แต่ถ้าเป็น present หรือเป็น future มันก็จะเป็นแบบverb 1 แบบนี้นะคะข้างหน้า will pay ใช่ไหม future คู่ present he มีคนเดียว get เติม s We are not going out now. We are going to wait until Sandra จุดจุดจุด until ก็คือ when นั่นแหละ จนกว่า Sandra จะมาข้างหน้า are going to พิมพ์มาเก่งมากเด็กๆนะคะศศิวิมลปารมีพรภกาพัฒน์ทิพวรรณบอกว่า arrives ค่ะครูไอซ์โอเค a river a river นะคะ โอ้ตะวัน ตะวัน สุดยอดเลยนะคะ <laughs> ข้างหน้าเป็น future future คู่ present เนาะ <laughs> รีบครับ โอเคครับ come as soon as เห็นไหมอ่ะ come มีคนตอบมาแล้วนะคะ ตะวันภกาพัฒน์ศศิวิมลปิยธิดานะคะ come นะคะปิยธิดาต้อง comes ได้อย่าลืมสอเสือด้วยนะคะ <laughs> ตะวันบอกรีบนะคะ As soon as he come ทำไมต้อง comes เพราะว่า he มีคนเดียว ทันทีที่เห็นไหม I will tell him to call you future คู่ present อย่าลืมนะ future คู่ present ในเมื่อข้างหลังเป็น future แล้วข้างหน้าต้องเป็น present ในเมื่อข้างหน้าเป็น present ข้างหลังต้องเป็น future ดีมาก อ่ะ ข้อ 5 ค่ะ Fill in the correct future form of the verbs in blankets ค่ะ เอาคำในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นมาเติมให้ประโยคนั้นสมบูรณ์ Are you doing anything this afternoon? คุณกำลังจะทำอะไรหรือเปล่า มี plan จะทำอะไรไหม Are you doing ใช้ present con แต่ความหมายเป็น future ใช่ไหม คืออะไรนะ fixed future arrangement หรือว่า definite plan นะคะ definite plan ก็คืออะไรคะ แผนที่จะทำในอนาคตอันใกล้นะคะเนาะ This afternoon keyword อยู่นี่ this afternoon adverb of time เนาะ I'm going to Marco's for lunch if you are interested. ฉันจะไปกินข้าวตอนที่ Marco's นะ ถ้าคุณสนใจไปด้วยกันเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ I am going to ถาม are บวก verb ing is am are verb ing ก็คือ present con นะคะ ก็ต้องตอบ present con เห็นไหมถาม present con ก็ตอบ present con Oh, that sounds good. ฟังดูดีนะ I'm going to be in town this morning. วางแผนแล้วว่า อะไรคะ จะไปในเมืองเช้านี้ I will meet you after และตอนนี้ I will meet ฉันจะไปพบคุณ ก็คือตัดสินใจณตอนนั้นเลย เพราะเพิ่งรู้ คนนี้เพิ่งชวนใช่ไหม ตัดสินใจตอนนั้น แต่การที่จะไปในเมืองนั้นวางแผนไว้แล้วนะคะ วางแผนไว้แล้วก็คืออะไรคะ be going to นะคะ แต่ว่าตัดสินใจว่าจะไปพบคุณ ก็ตัดสินใจตอนนั้นเลยใช่ไหมคะ ใช้ will verb 1 เพราะมันเพิ่งชวนนะคะ After I finish หลังจากที่ฉันทำเสร็จ future คู่เลยนะ present ซึ่ง present มีได้ 2 อัน จะเป็น present เฉยๆ sim หรือ present perfect ก็ได้ โอเคไหมถ้า present sim แปลว่าจะทำ ถ้า present perfect แปลว่าจะทำเสร็จ ในเมื่อข้อนี้มันเป็นเสร็จ เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งคู่ ไม่ finish ก็ have finished โอเคไหมข้อที่ 1 ผ่านนะ ข้อที่ 2 ตอบอะไรดีพี่มา เยี่ยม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  I'm going นะคะ I'm going I am going I am going to the bakers. Do you need anything? ฉันจะกำลังจะไป แสดงว่ากำลังจะไปตอนไหน เนี่ยแหละกำลังจะออกไปเนี่ยแหละนะคะกำลังจะทำตอนเนี้ยนะคะ ตอนนี้ เห็นไหมใช้อะไร present con Do you need anything? อยากได้อะไรเปล่า Yes, please, a loaf of bread. ขอหนึ่งขนมปังหนึ่งแถวค่ะหนึ่ง loaf นะคะ โอเค I จุดจุด you one ฉันจะซื้อมาให้คุณ ตัวนี้เป็นการ offer ค่ะ เสนอซื้อมาให้ offer ใช้ will นะคะ ตอบโอเค I will get ดีมาก เก่งมาก เยี่ยม เก่งมากเด็กๆ เราสอบเลยไหมนักเรียน เดี๋ยวจบหน้านี้เราสอบเลยไหมพร้อมแล้วเนาะ เอาไหมพร้อมยัง นักเรียนดูแบบว่าพร้อมแล้วอ๋อยังเหรอ โอ้ นึกว่าจะต้องอยากพร้อมอยากสอบแล้วนะคะ ข้อ3 we จุดจุด go <laughs> ทุกคนแบบตื่นเลยนะ พอได้ยินครูบอกจะสอบแล้วนะคะ ข้อ3 we จุดจุด to the park later อ่ะ จะไปสวนสาธารณะหลังจากนี้ต่อจากนี้ไฮไลท์เลย later ต่างกันนะนักเรียน late แปลว่าสายนะ late เนี่ยแปลว่าสาย แต่ later แปลว่า ต่อมา ต่อมาทำยังไงนะ เคยบอกแล้ว วิ่งหนีเนาะ เออ ต่อมาก็วิ่งหนี เรียนบอกครูตลกนะ Later คือต่อมาคือภายหลังนั่นเองใช่ไหม We จุด to the park later ภายหลังก็คือหลังจากนี้ B บอก Are you crazy? จะบ้าเหรอ Look at that clouds ดูเมฆสิอ่ะเพราะฉะนั้นข้อ 3 ตอบอะไร ข้อ 3 ตอบอะไร We are going เก่งมาก ตอบ we are going เพราะอะไร นี่ไงกำลังจะไปไงเนี่ยกำลังจะไปต่อจากเนี้ยเป็นอะไรคะ definite plan เป็น fixed future arrangement ใช่ไหมแผนที่จะทำในอนาคตนี้แหละ อันใกล้ด้วยนะ แปลว่ากำลังจะไปกำลังจะไปตอนไหนกำลังจะไปตอนนี้ เพราะอะไรดู จะบ้าเหรอ คุณจะบ้าเหรอ ดูเมฆสิ it เป็นไง ดูเมฆ ใช่ เอาอะไรดีข้อนี้ จะเอา will rain หรือจะเอา is going to rain หรือจะเอา is raining เอาอะไรดี will rain going to rain is raining ตอบมาจ้ะ คำตอบคือ is going to rain เก่งมาก เยี่ยม เอาเนี้ยไปเติม เพราะอะไร ไฮไลท์เลย keyword look at the cloud ดูเมฆนั่นสิแสดงว่าให้ดูตอนนี้ ดูตอนนี้ ฝนตั้งเค้าแล้ว ตั้งเค้า ฝนตั้งเค้าอีกแล้วlook at the cloud เป็นหลักฐานค่ะ หลักฐานว่าฝนจะตกชัวร์หลักฐานที่ดีครูไอ้บอกว่าที่จะใช้ be going to ได้ต้องเกิดจากหนึ่งมองเห็นใช่เก่งมากเลยบอกว่ามีหลักฐานครูไอซ์ใช่เก่งเห็นไหมมีหลักฐานแสดงว่ามองเห็นด้วยตาตัวเอง หรือสัมผัสกับตัวเอง เจอด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะเป็นหลักฐานที่ดี คนอื่นบอกไม่ถือว่าเป็นหลักฐาน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ is going to rain มีหลักฐานอะไรก้อนเมฆโอเคไหม You จุดจุด get soaked คุณจะเปียกโชกนะ เปียกโชก get soaked ตอบอะไร You will get เก่งมาก คุณจะเปียกนะเว้ยโอเคไหมข้อ 4 You help me clean the house today help เป็นการช่วยเหลือ ช่วยเหลือคือข้อนี้คือ re อะไร request ค่ะ ขอร้องล่ะ คุณช่วยฉันทำความสะอาดบ้านได้ไหมวันนี้ เพราะฉะนั้นข้อ 4 ตอบอะไร ข้อ 4เก่งมาก Will you help เพราะเป็นอะไรนะ request เขียนลงไปในหนังสือนะ ข้อนี้เป็นการ request นะคะ Yes, of course แน่นอนสิ I จะจุดจุดจุด pick Jane up from the station at 3 o'clock ฉันจะไปรับเจนที่สนามบินนะคะ ตอนไม่ใช่สนามบิน สถานี something นะคะ ที่เวลา 3 โมง ตอบอะไรดี I am picking up ใช่ไหม I am picking Jane up ทำไมถึงตอบ I'm picking ล่ะ เพราะอย่างอะเป็นการ อะไรดี pick pick ฉันจะไปรับ เป็น fixed future arrangement เนาะ plan นะคะ ว่าจะทำไว้นะคะ เป็นการวางแผนนะคะ ในอนาคตนะคะ I am picking เก่งมาก ไปรับใครคะ ไปรับแอนก่อน เห็นไหมเป็นการวางแผนบอกก่อนว่าเออเนี่ยจะไปรับแอนนะ but I จุดจุด help you as soon as I จุดจุดจุด back ฉันจะช่วยคุณ ช่วยเป็นอะไร off อะไร off อะไร offer เสนอตอบ I will help เก่งมาก เก่งมากเด็กๆ นะคะ will help you ทันทีที่ future คู่อะไร ทันทีที่ฉัน get เก่งมาก back จบ นี่คือ future tense ค่ะ เฮ้ย จบแล้วอ่ะนักเรียน เนาะ จบจริงไม่แหกตา ยาก ครูร้องเพลง ร้องเพลงอะไร เจฟอร์ดฮะ ร้องเพลงอะไร นักเรียนลองทบทวนตรงนี้ดูเนาะ เห็นมันคือการใช้ will นะคะ คู่กับ present นะคะ far from earth ลองทบทวนเองนะคะ เล่าเรื่อง มา สำหรับวันนี้ครูมีอะไรมาให้นักเรียนทำ นักเรียนบอกตั้งตารอโหยนักเรียนนะคะ ไม่ได้โลกอ่ะ ให้นักเรียนนะคะ งานทำเออเป็นงานในห้องงานในห้องงานในห้อง ให้นักเรียนนะคะ แต่งประโยคนะคะ น้ำตาไหล นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่มจำสมุดได้ไหมที่ครูบอกว่าหนึ่งเราจะเอาไว้สอบซ่อมหรือเราจะเอาไว้จดศัพท์จำได้ไหมคะสมุดมาหนึ่งเล่มนะคะ จากนั้นเขียน แต่งประโยคค่ะ เขียนหัวข้อว่าไม่ชอบแต่งประโยคเลยต้องแต่งค่ะ น้องพิมพ์คนสวยนะคะ เพราะว่าเป็นการทบทวนความรู้นะคะ นักเรียนจะได้ฝึก writing นะคะ create the sentence ไปในตัวนะคะ เพราะว่านักเรียนทุกคนฝึกแค่ทำแบบฝึกหัดเติมคำทุกวันนี้ใช่ไหมไม่มีโอกาสได้เขียนเป็นประโยคเลยนะคะนาน แล้วที่เราไม่ได้เขียนกันเป็นประโยคนะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษว่า อะไรพี่ที ไม่เอา about ดีกว่าเปลี่ยน from เนี่ย เขียนลงในสมุด นะคะ <laughs> ยังคงมีคนร้องไห้นะคะ ย่าเก่งมากน้องพิมพ์นะคะ 12 tense จ้า จะเรียงหรือไม่เรียงก็ได้ แต่ว่าให้วงเล็บ tense ไว้ให้ไว้ข้างหลังนะคะ ไม่ต้องแปล เข้าใจไหมไม่ต้องแปล นะคะ12 tense ส่งยังไงคะครู ส่งรูปภาพมาค่ะใน Drive เดี๋ยวเอาลิงก์แปะให้ใน Google Classroom ค่ะ 12 tense นะคะ 12 tense ข้อ 13 ใช้ used to หรือ would ก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วข้อ 14 ขอ no sooner 1 ข้อ และข้อ 15 ข้อ 15 ขอเป็น will หรือ be going to ค่ะ 15 ข้อค่ะ นะคะ 15 ข้อ ไฮไลท์ให้ด้วยไม่ต้องแปลนะ ไม่ต้องแปลยกตัวอย่างยกตัวอย่างจากประโยคเมื่อกี้ว่าอะไรดีอ่ะยกตัวอย่างประโยคเมื่อกี้ที่เรียนไป as soon as he comes back as soon as นะคะ he <laughs> ยากตรงไหนก็คือแต่งจากอะไร เปิดชีตสิ ชีตก็ให้ไปแล้วนะคะ come back นะคะ I will <laughs> นักเรียนก็กรีดร้องอ่ะ tell him อ่ะ to call you แบบนี้ อันนี้คือหนึ่งข้อสมมุตินะหนึ่งข้อนะ ทีนี้นักเรียนทำอะไร นักเรียนไฮไลท์ as soon as อย่างนี้นะ อ่ะ ไฮไลท์อะไร ไฮไลท์คำบอกเวลา ใช่ไหม นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ นี่อะไร นี่อะไร แล้วก็เขียนให้ครู ใช้ปากกาคนละสีก็ได้ นักเรียนจะใช้สีสันได้หมดเลยนะ ปากกา หนูจะใช้สีอะไรก็แล้วแต่เนาะ ครูให้หนูเขียนนะคะ นักเรียนหลายคนบอกว่า ครูไอซ์หนูอยากเขียนใน iPad ได้ไหม จริงๆก็ได้นะ ใน Good Note อะไรเงี้ย อยากเขียนไหมล่ะ ถ้าใครอยากใช้ iPad เขียนก็ได้ แต่ว่ามันแค่จะไม่มีอยู่ในสมุดหนู แต่คือครูก็จะไม่ไปเช็คในสมุด เข้าใจไหม ครูก็จะเช็คจากรูปที่หนูส่งมาใน Google Form ไอ้ Google Drive อะเออนะ เพราะฉะนั้นใครอยากใช้ iPad เขียนใน iPad ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน แต่ว่าขอให้แคปรูปมาส่งเท่านั้นเองเนาะ อ่ะ as soon as ทันทีที่ใช่ไหมหนูก็ขีดแบบนี้แล้วเนี่ยก็แบบข้อนี้เป็นอะไรวงเล็บ อะไรคะ วงเล็บให้ครูไอซ์เรื่องอะไรเนี่ย comes กับ will tell present sim ใช่ไหมคู่ future sim เนี้ย โอเคปะจบข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองอะไรเห็น when ไฮไลท์ when ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไฮไลท์ตัวไหนที่มันบอกอะไรเราอะมันบอก trick เราว่าเราควรจะตอบอะไรอะโอเคไหมทำเลยจ้ะ จัดการ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะคะ ระบุด้วยนะว่าแต่ละข้อมันเป็นเรื่องอะไรอะนะคะ วงเล็บให้ด้วยนะ วงเล็บให้ด้วยนะ วงเล็บให้ด้วยว่ามันเป็นเรื่องอะไร present คู่ present หรืออะไรยังไง หรือว่าเป็นอะไร tense ไหนอย่างเงี้ยนะคะ มีใครจะถามอะไรไหม ถามได้นะ สงสัยอะไรถามได้ ห้ามลอกในชีตนะ ครูไอจำได้นะครูไอเคยสอนประโยคไหนไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูในชีตนักเรียนเป็นที่มันเป็นชีตรวมอะค่ะ ครูแปะลิงก์ให้แล้วนะคะ เลขที่13ลาป่วย พยายามทำให้เสร็จวันนี้เลยนะ จะได้ไม่มีการบ้านนะคะ ก็คือลองแต่งดู แต่ถ้าว่ามันไม่เสร็จจริงๆ ก็คืออาจจะต้องเอาไปทำเพิ่มนิดนึงนะคะ ครูส่ง ลิงก์ไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนสร้างโฟลเดอร์ของตัวเองนะคะ สร้างโฟลเดอร์ของตัวเองก่อนเนาะ ไม่ใช่สร้างโฟลเดอร์พูดผิด เอาไฟล์ไปส่งได้เลยนะคะ ไฟล์ไปส่งได้เลย แล้วก็เขียนตั้งชื่อด้วยเนาะ13ลาป่วย โอเคนักเรียนถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรนักเรียนสามารถออกไปได้เลยนะคะ ออกไปได้เลยเนาะครูให้หนูทำงานแล้วก็ส่งนะคะในลิงก์นะคะ โอเค ปล่อยแล้วนะ โอเคไหมเนี่ย มีคำถามอะไรไหมถ้าไม่มีจะปล่อยแล้วนะ ก็คือไปทำงานเนาะ อ่ะ ไม่มีคำถามนะคะ เช็คชื่อแล้วเรียบร้อยออกได้เลยค่ะลูก